เดี๋ยววันนี้ผมจะมีการเล่นแบบจับฉลากใครจับได้อะไรต้องฝึกตามนั้นนะฮะจับฉลากขึ้นมาได้อะไรก็ฝึกตามที่ในฉลากเขียนเอาไว้นะเดี๋ยวดูครับ
I'm ahead of the game. I'm ahead of the game. I'm ahead of the
เดี๋ยวผมจะให้น้องจับฉลากว่าได้อะไร ก็ฝึกตามนั้นนะให้ใครจับดีให้ตีจับดีกว่าอ่าตีจับ อ่าส่งให้พี่ป้องอ่านเลยป้องอ่าน มัวแต่กินนั่นแหละ อ่าอ่านเลยครับได้อะไรส่งมาด้วย ส่งมาให้กล้องดูด้วยได้อะไร
กระโดดบันไดกับสอย
กระโดด
อะไรสอย
เอ้ย
กระโดดบันได
กับ
กลับ
ซอย
อ่า ซอยขา
ซอยขาขา เขียอะไรเนี่ย
ห้าเซต กระโดดบันไดและซอยขากลับมาห้าเซตตั้งโดยดูอ่า เออนะ นี่แหละ ขาไปกระโดดขากลับซอยห้าเซตอย่างเงี้ยคือหนึ่ง ฮุบได้ฮุบได้ อ๋อไปสองรอบแล้วไอ้รอบเดียว เฮ้ยคิดอิ่มหรือยังเนี่ยไปลงได้เลย
ตอนโรนลโด
ไปไอ้อโน ไม่เคยถูก
ตอนโรนลโด
อย่าลืมนะฉายาเก่ายังอยู่ใน YouTube นะครับ ไม่เคยถูกไปได้เขาไม่เคยถูกไปต่อเพื่อนเลย ไป <laughs> กลับด้วยห้าเซตไปได้ ไปอโนไม่เคยถูก ไม่เป็นไรอ่ะเออไม่เป็นไรอ่ะเออไม่เป็นไรอ่ะเออเออแหมสเก็ตเนี่ยนะสเก็ตเล่นไม่เป็นหัวทิ่ม
ไปเล่นเมกาว่ะตอนนี้
รู้อเมริกาอยู่ในซอยครับ มันน่าจะมานะพูดถึง แม่ท่านตัดผมสั้น อะไรอ่ะ นี่วิ่งแบบอาโนดิเห็นไหมดูอาโนวิ่งไปอาโนไป ไปเร็วเกงหลุดตูดอีกแล้ว อ่ะเห็นไหม อ่า อ่ะสอยเท้าตรงมา ทุกคนต้องทำแบบนี้นะเพราะว่าจับฉลากฝึก โอเคแจ๋วไหม เหนื่อยให้โตให้โตทำมั่ง เออแล้วทำแบบเมื่อกี้ใหม่ไป เร็ว โดนคนละห้าเซตแต่ผมจะให้ตัดภาพให้เหลือแค่ ให้ครบทุกคนพอนะฮะอ่าดังมา กันกันกันมาเลยก็ได้ไม่ต้องรอใครแล้วแมสทำไมเพิ่มพลังหายใจไม่ออก
นี่ไง
เออดีมากดีไม่เป็นไรไปเลย ไปเลย เราแค่ฝึกเราไม่แข่งกับใคร เรากลับซอยมา ทุกคนกับทำครบแล้วครับเดี๋ยวรออีกคนนึง ดีมาก
เนี่ยต้องดังมาแล้ว
มันตบมันตบมันตบเลยว่าตบหน้าแล้วค่ะ
นี่ถูกถูกถูกต้องครับนี่แบบนี้ครับ นี่อย่างนี้คือเขาเก่งมาซ้อมเลย ดีมาก เยี่ยมไป
มันเหลืองทั้งชุดอ่ะ คิดเราอ่ะ
ถุงเท้าเหลืองผสมดำมึงคิดดูดิ
ไปไม่เป็นไรไป ไป ทำให้ครบพอดีมาก กลับมาสายเท้ากลับมาลูกมา ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ฝึก ใครฝึกก็ได้ ดีมากรอบหนึ่งผ่านไปอ่า
มีเหลืองอยู่คนเดียว
แต่ว่าสูงสูงอ่ะสูงสูง
เดี๋ยวเดี๋ยวจับใหม่ครับ จับใหม่ ได้อะไรอ่านมา
วิ่งซิกแอนด์แซก
มาโชว์กล้องด้วยครับได้อะไร
แต่จานยี่สิบชิ้น
ได้อะไรโชว์กล้องด้วยครับ โชว์กล้องมาได้อ่านกล้องแล้วอ่านออก
ห้าเซตครับ นี่ครับ
วิ่งซิกแซก
ซิกแอนด์แซก แต่จาน
แตะจานยี่สิบ
ยี่สิบชิ้นห้า
คืออะไรอ่ะ
ห้ารอบโอเคไปเดี๋ยวไปเริ่มเลยยี่สิบ
รอบ
เดี๋ยวเราไปเริ่มเลยว่าแตะจานยังไง อ่านี่จับฉลากฝึกครั้งต่อไปแตะกลวยสองฝั่งมาเริ่ม อ่าต่อเลยครับอ่าอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะครับดูไว้นะครับอย่างนี้นะครับ ดีมาก ห้าเซตทุกคนโดนห้าเซต ดี ดีมาก โตดูไว้ชอบกินนะจะโดนฝึกอย่างเงี้ยชอบกินคนชอบกินจะโดนฝึกแบบนี้ ไปเซตแรกจบเดี๋ยวนู้นไม่แตะละไปกลับไป แตะให้ครบยี่สิบชิ้นน่ะ เออสีเหลืองต่อสีเขียวต่อ นั่นละดีมาก เยี่ยมดีมาก เร็วกลับมาเร็วกลับมาครบกลับมาครบแล้ว โตเยี่ยมมากครับวันนี้ รอบสุดท้ายแล้ว จะ <laughs> หมดแรง <laughs> ขำขำออย เร็วออยตามตุ่มเลยเริ่มนู่นเลย ต้องรอ ดี อยากแข็งแรงต้องทำให้ได้ เร็วออยมาตูนแล้ว วันนี้ครับไม่เคยถูกของเรามันฟิตผิดปกติครับไม่รู้เพราะมีพลังอยู่ข้างๆเปล่าก็ไม่รู้ อ่าดีมากโต้เร็วออกมา นี่ครับไม่เคยถูกวันนี้ฟิตจริงๆได้พลังจากน้องอิงมานะครับอิงอิงอิงปัญญาอ่อนอีกแล้วเขาบอกตัวมันปัญญาอ่อนหรือใครปัญญาอ่อนนะ นี่ครับเทนครับเทนหรือไปเทสก็ไม่รู้ ถ่ายดากด้วยครับเมื่อกี้นี้ ว้าวันนี้เขาฟิตจริงๆ เร็วเร็วเร็วไม่เคยถูกจนได้ อ่าโอเคอ่ะว่าไงเหนื่อยไหม
เหนื่อย
ฮะหันหันหน้าเหนื่อยเปล่า ว่าไงครับเหนื่อยเปล่า
เหนื่อย
สุดๆมา ไปก็ได้ฮอทดอกเล็กไป
ฮอทดอกเล็ก
ให้แตะไม่ได้ให้ไปเกี่ยวมันดีมาก อันนี้คนต่อไปไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงฝึกได้หมด เรามาออกกำลังกายนะครับ ดี เยี่ยม เด็กทุกวันนี้เขาหัวไว กลับไปเลยนะกลับกลับไปเลยทำกลับไปเลย อ่าเริ่มแต่ก่อนนี้แรกๆมาฝึกกับผม แรกๆมาฝึกกับผมนี่แบบทุกคน พลาดเยอะตอนนี้เขาเริ่มโตเขาเริ่มมีวินัยเขาเริ่มเก่งขึ้น ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับเด็กสมัยนี้หัวไวจริงๆ มาผมให้น้องเกตทำบ้าง อันนี้ลูกศิษย์ผมเขา คล่อง เขาจะ มีวินัยในการฝึกทุกครั้งเวลาผมสอนเขาสอนสอนเขาผมเวลาผมสอนเขาเขาจะมีวินัย มากกว่าเพื่อนๆ แต่ทุกคนที่ผมมองดูแล้วก็มีวินัยทุกคนแหละ ทุกคนฝึกพร้อมที่จะฝึกทุกครั้ง ไม่ค่อยมีใครปฏิเสธ ดีมากไป วันนี้เด็กมากครับจะมีเสียงเด็กแทรกเข้ามาเยอะไม่ว่ากันนะครับเพราะวันนี้ น้องๆเข้ามาหลายคน สุดยอด ถึงแม้จะเป็นผู้หญิงผมก็ ฝึกทุกคนนะไม่ว่าหญิงหรือชายอ่าเนี่ยน้องๆคนนี้เขาถึงเขาจะตัวใหญ่แต่เขาก็คล่อง นะ ผมฝึกให้ทุกคนเก่ง ไม่ได้ฝึกให้ทุกคนอ่อนนะฮะ ผมไม่รู้ว่าคนไหนจะเป็นยังไงแต่ผมฝึกด้วยความเต็มใจ ผมต้องการให้เด็กแข็งแรง ผมจะฝึกทุกคนเหมือนกันนะฮะ อันนี้พิเศษคือมีการจับฉลากให้ฝึกอะไรก็ทำตาม อ่าตัวใหญ่เขาก็คล่องเด็กเขา วิวัฒนาวิวัฒนาการ วิวัฒนาการดีผมชอบเด็กเขา ตั้งใจฝึกมาก ผมฝึกให้ทุกคนเก่งไม่ต้องการฝึกให้ทุกคนอ่อนนะฮะเรามาดูน้องกันฝึกรอบสุดท้ายเลยดีกว่ามาเลยครับรอบสุดท้ายลูกมา ดี เยี่ยม รอบสุดท้ายแล้ว อาจจะอ่อนแรงเพราะว่ามันจะกินแรงเพราะต้องก้มวิ่งด้วย แต่เขาก็ไม่ย่อท้อพวกนี้เขาฝึกแล้วเขาไม่เคยย่อท้อ โอเค อ่า ยอดเป็นไง
เหนื่อย ปวดปวดหลังจะเหนื่อยเพราะ
ธรรมดาครับ เริ่มเริ่มฝึกกีฬายังไงก็ต้องเหนื่อย อ่ะดูรอบต่อไปได้อะไร <laughs> ทุกคนเกลียดมากเลย
วิ่งเสาขาว
วิ่งเสาขาวไปกลับห้ารอบครับ
ไปเร็ว
เสาขาวกับห้ารอบ
แบบเร็วแบบช้า
วิ่งแบบปกติไปเลย
ไปครับ
มาไม่ต้องมึงด้วยไม่ต้องไม่ต้องไปส่องเขาไปเลยไม่ต้องรอ ไอ้วิ่งเสาขาวนู่นฮะที่เราส่องน่ะ ให้เขาวิ่งแบบแบบนั้นน่ะแบบธรรมดาห้ารอบ <laughs> พวกนั้นไปก่อนแล้ว ก็คือให้จับฉลาก ผมผมพี่ให้จับฉลากว่าจะออกกำลังกายอะไรนะฮะ น้องๆเขาจะได้แบบว่า สนุกกับการฝึกบางทีผมให้ฝึกแบบว่าที่ผมตั้งเอาไว้เด็กๆทำไม่ได้ผมก็เลยจะมาเขียนช้อยให้เขาเลือกให้เขาจับฉลากเอาว่าจะได้อะไรฮะก็ จับได้วิ่งเสาขาวห้ารอบ ตรงที่ผมวงกลมไว้ฮะ มาถึงตรงจุดที่เขาเริ่ม โอเค เดี๋ยวเราไปดูต่อไปว่าเขาจับได้อะไร เป็นทุกคนหน้าหนาวเหนื่อยทุกคน หน้าหนาวเหนื่อยง่าย
เหนื่อยง่ายจริง
เหลือสองอัน
มีหมูกระทะเหรอ
ขายต่อกินก่อนได้ไหมบาท
มีขอให้มีหมูกระทะนะอย่ามีหมูกระทะ
อ่าจับเลย อ่านเองเลย
หมูกระทะหมูกระทะมีมั่งแหละ
เพิ่ม ดูหน่อย
เข้าใจเลี้ยงหมูกระทะ
โอ้
กระโดดขาเดียวยี่สิบจาน
กระโดดขาเดียวยี่สิบจาน
โหอยากได้จับได้หมูกระทะ
กี่เซต
รอบเดียว กระโดดด้านข้าง ไปวางจานด้านข้าง
กี่รอบอะลุงตา
รอบเดียวยี่สิบอัน
กลับบ้านแล้วพ่อ
ไปไหน เฮ้ย พูดออกกล้องทำไมเนี่ยอยู่ในนี้หมดเลยเนี่ย ไปดังวางเร็ววางจานนี่ก็เล่นจานในสเก็ตอยากจะล้มหัวแตกมั้งเนี่ย
แม่กลัวมาจับยายหนูกลับบ้านดีกว่า
มาเร็ว ดังวางเลยสอยขาด้านข้างโดยข้างๆจานใครจับใครจับได้อันนี้ไม่รู้ฮะโดยยี่สิบอันโดยขาเดียวยี่สิบอัน ดีมากไปคนดัง อย่าเหยียบเหยียบวิ่งใหม่ ไป ดี โดนทุกคนครับ โดนทุกคน รอบเดียวไปใครทำใครทำครบแล้วรอบเดียวพอ ใครฟิตทำสองรอบก็ได้ ดีมาก เขาเขาจับเขาจับฉลากแล้วได้ได้อันนี้มาเขาจับฉลากได้กระโดดกระต่ายโต้โดดด้านข้างครับ เออ นี่แหละโดดด้านข้างไป นี่ฝึกกำลังขา เยี่ยมนี่นี่นี่ตัวนี้ครับตัวตัวตัวหลีก หลีกไปไกลครับ <laughs> นี่ครับนี่นี่โอ้โห โอ้โห เป็นไงครับ ยิ้มขำโต้เป็นไง เหนื่อยเป็นไง หอบ หอบทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูอันสุดท้ายที่น้องเขาจับไว้แล้ว วิ่ง วิ่งซอยขาที่จานแล้วก็วิ่งซิกแซกฟันปลา อันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวให้ให้กันอ่านว่าได้อะไร หันมากล้องด้วย
วิ่งจานสลับฟันปลาห้าเซต
โอ้โห
คืออะไร
อันสุดท้ายยากสุด
ไม่เข้าใจ
เพราะว่ามีมีจานแล้วก็มีนี่วางกลวยฟันปลาด้วย แต่ผมจะลดให้เหลือแค่เซตเดียวเพราะว่ามันเยอะมากมาตั้งยี่สิบชิ้นน่ะจานยี่สิบชิ้นแล้วมาวิ่งฟันปลาอีกสิบเจ็ดสิบแปดอันนะฮะเยอะนะครับเดี๋ยวเรามาดูน้องว่าเขาจะวิ่งได้ไหม อ้าวมาถึงการจับฉลากครั้งสุดท้ายแล้วก็คือจะวิ่งซอยขา สีจานยี่สิบอันแล้วก็วิ่งแล้ววิ่งฟันปลาอย่างนั้น อ่าทุกคนใครใครไปเลยฟันปลาอ่าแบบฟันปลาอย่างเงี้ยให้วิ่งแบบนี้ทุกคนสามเซตไม่ได้ อ่าหนึ่งเซตผ่าน ใครใครครบสามเซตก็ไปเลย ไปซอยตี ดี วันนี้เด็กเยอะฮะ วันนี้น้องน้องน้องมาหลายคน ก็เลย ให้ฝึกเยอะหน่อย ให้จับฉลากในการฝึกอย่างที่ผมกล่าวไว้เมื่อต้นคลิปนะจะให้เขาจับฉลากในการฝึกผมจะไม่ให้เขาฝึกตามที่ผมสั่งเขาจับฉลากอะไรได้มาต้องฝึกตามนั้นนะฮะ เริ่มอ่อนอุดโรยทุกคนแล้ว
เฮ้ยเอาการเอาการลืมทำสีน้ำเงิน
ทุกคนเหนื่อยไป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 วิ่งฟันปลาดีมาก นับด้วยอย่าลืมนับรอบมาตะกี้รอบแล้วดีมากคนดังดีมากออโต้ดีมากออย นี่ไอ้ออก้าไปไหนวะออก้า
ครบแล้ว
ออก้าครบแล้วออก้า ก้าครบแล้วเหรอ เสร็จยังมา อย่าแอบ อ่าเสร็จยัง ยัง
นะครับ
เสร็จยัง
เป็นไง
หอบแดกแค่นั้นแหละ
เหนื่อย
ฮะ
หอบแดก
ห้ามพูดแดกไว้ดี
หอบไม่ได้หอบไม่ได้
หอบกินครับรับประทานหอบรับประทาน
แล้วหอบกินจบ
เป็นไง ทำหน้าตีแกตาตี เหนื่อยไหม
ครบแล้วครับ
ไม่เหนื่อยไปทำอีกสิบรอบ สิบรอบนะ รอเล่น
บ้าที่เหมือนโดนอีกแหละเราช่วย
นี่ ไอ้ไก่ไปชนเขาทำไมอ่ะเสร็จแล้วไปพักได้ ไปโต้ซอยปลา
ก้า ก้า ไม่วิ่งไปของเรา ก็ครบแล้วไม่ใช่เหรอ
อยากทำอีก
ลงมาลงมา
ดีมาก
เข้าใจ
นี่เห็นไหมเนี่ยซอยแบบนี้ทำเพิ่มไหมทำเพิ่มลุยเลย กล้ากล้าไม่วิ่งผ่ากลางไปซอยฟันปลาเลยอ่ะ
ต้องทำเพิ่มแน่เลย
ตัวทำเพิ่มไม่เป็นไรไม่เป็นไรไป นี่คนที่ทำเพิ่มครับเขาบอกเขาชอบ น้องตีของเราเขาชอบ เอาวิ่งผ่ากลางมา โต้หลบเร็วทนแล้ว
มันต้องอ้อมพี่มันต้องอ้อมสองข้างแล้วก็วิ่งมาตรงกลาง
ได้เหมือนกันไปเลยไม่ต้องเถียงกันใครขยันก็ทำไปอ่ากล้ามา เดี๋ยวเราจะเล่นลิงกันแล้วนะครับสำหรับ วันนี้สำหรับวันนี้สมใจนึก ชาแนล เราก็จะปิดคลิปเอาไว้ให้นี้ก่อนเพราะว่า น้องๆเขาเริ่มเหนื่อย สุดๆแล้วโอเคทุกคนก็ ทำได้ดีมากโอเควันนี้สมใจนึก ชาแนล ก็ขอตัวลาไปก่อน เอาไว้คลิปหน้าว่าจะมีการฝึกเล่นอะไรไว้เจอกันคราวหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ